เกาะสมุยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างขนานนามว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทย ด้วยทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่น สวยงาม น้ำทะเลใสบริสุทธิ์ หาดทรายขาว ทอดขนานไปกับทิวต้นมะพร้าว ริมชายหาด น้ำตกที่น้ำใสเย็นเกือบตลอดทั้งปี และมีแหล่งท่องเที่ยวที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวสมุย เกาะสมุยมีศักยภาพในการพัฒนาและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ การพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ แต่ในปัจจุบันเดินทางได้เพียงทางเครื่องบินและทางเรือ ซึ่งเป็นข้อจำกัดในการเดินทางระหว่างเกาะสมุยและแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้ามรสุมทำให้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเกาะสมุย นอกจากนี้หากมีกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องเดินทางมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือนครศรีธรรมราชก็ไม่สามารถเดินทางได้ตลอด 24 ชั่วโมง การทางพิเศษแห่งประเทศไทยดำเนินงานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย จะช่วยอำนวยความสะดวกเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ให้ชาวสมุยและนักท่องเที่ยวได้รับความสะดวก ปลอดภัยในการเดินทางสู่เกาะสมุย โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย ครอบคลุมการดำเนินงาน 5 ส่วน ประกอบด้วย งานส่วนที่ 1 งานศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย งานส่วนที่ 2 งานสำรวจและออกแบบกรอบรายละเอียด งานส่วนที่ 3 งานประชาสัมพันธ์โครงการ และการมีส่วนร่วมของประชาชน งานส่วนที่ 4 งานศึกษาและวิเคราะห์ความเหมาะสม การให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการ รวมถึงการประเมินความสนใจของภาคเอกชน งานส่วนที่ 5 งานจัดทำกรอบสาระสำคัญของเอกสาร ข้อเสนอเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุน และร่างสัญญาการให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการ จุดเริ่มต้นโครงการมีพื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ 3 แห่ง ได้แก่ ทางเลือกที่ 1 บริเวณ กม 30+700 ของทางหลวงหมายเลข 4142 ในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทางเลือกที่ 2 บริเวณกม 4+900 ของทางหลวงชนบท นส 4044 บริเวณแยกแหลมประทับ ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ทางเลือกที่ 3 บริเวณกม 9+400 ของทางหลวงชนบท นส 4044 ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช จุดสิ้นสุดโครงการมีพื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ 3 แห่งบนเกาะสมุยอยู่ในพื้นที่ตำบลตลิ่งงาม ได้แก่ทางเลือกที่ 1 บริเวณกม 5 บวก 650 ของทางหลวงหมายเลข 4170 ด้านเหนืออ่าวพังกา ทางเลือกที่ 2 บริเวณกม 6 บวก 100 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แยกพังกา แนวเดียวกับถนนท่าเรือไปเกาะแตน ทางเลือกที่ 3 บริเวณกม 9 บวก 000 ของทางหลวงหมายเลข 4170 ท้ายอ่าวหินลาด แนวทางเลือกที่เป็นไปได้จากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะสมุย มี 7 แนวทางเลือก ได้แก่ แนวทางเลือกที่ 1 เริ่มต้นที่กม 30 บวก 700 ของทางหลวงหมายเลข 4142 ในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยแนวเส้นทางผ่านบริเวณชายหาดบ้านนางกำ เข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณทิศเหนือของอ่าวพังกา สิ้นสุดอยู่บริเวณกม 5 บวก 650 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แนวทางเลือกที่ 2 เริ่มต้นบริเวณเดียวกับแนวทางเลือกที่ 1 แต่แนวเส้นทางจะเข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณท่าเรือเกาะแตน และสิ้นสุดโครงการที่กม 6 บวก 100 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แยกพังกา แนวทางเลือกที่ 3 เริ่มต้นบริเวณเดียวกับแนวทางเลือกที่ 1 และ 2 แต่แนวเส้นทางจะเข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณปลายอ่าวหินลาด และสิ้นสุดโครงการที่กม 9 บวก 000 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แนวทางเลือกที่ 4 จุดเริ่มต้นบริเวณกม 4 บวก 900 ของทางหลวงชนบท นส 4044 บริเวณแยกแหลมประทับ ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณทิศเหนือของอ่าวพังกา สิ้นสุดบริเวณกม 5 บวก 650 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แนวทางเลือกที่ 5 เริ่มต้นบริเวณเดียวกับแนวทางเลือกที่ 4 แต่แนวเส้นทางจะเข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณท่าเรือเกาะแตน และสิ้นสุดโครงการที่กม 6 บวก 100 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แยกพังกา แนวทางเลือกที่ 6 เริ่มต้นบริเวณเดียวกับแนวทางเลือกที่ 4 และ 5 แต่แนวเส้นทางจะเข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณปลายอ่าวหินลาด และสิ้นสุดโครงการที่กม 9 บวก 000 ของทางหลวงหมายเลข 4170 แนวทางเลือกที่ 7 จุดเริ่มต้นบริเวณกม 9 บวก 400 ของทางหลวงชนบท นส 4044 ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ผ่านพื้นที่หาดแขวงเผา แล้วไปเชื่อมด้านตะวันตกของเกาะแตน ก่อนออกจากเกาะแตนทางด้านเหนือ เข้าเชื่อมเกาะสมุย บริเวณปลายอ่าวหินลาด และสิ้นสุดที่กม 9 บวก 000 ของทางหลวงหมายเลข 170 การศึกษาความเหมาะสม ด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย มีระยะเวลาการดำเนินการ 720 วัน เมื่อแล้วเสร็จจะเสนอรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ต่อสำนักงานนโยบาย และแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเสนอคณะกรรมการผู้ชำนาญการ พิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม และคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนเสนอครม.เพื่อขออนุมัติดำเนินโครงการต่อไป ทั้งนี้คาดว่าจะสามารถเริ่มงานก่อสร้างได้ในปี พุทธศักราช 2571 และเปิดให้บริการปลายปี พุทธศักราช 2575 โครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย จะเป็นทางเลือกให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ผู้ใช้ทางได้รับความสะดวก ปลอดภัย และเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางสู่เกาะสมุยยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการคมนาคม และส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะสมุยอย่างยั่งยืน การทางพิเศษแห่งประเทศไทย องค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทาง และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น Innovation for Better Life and Better Life.